สำหรับช่วงทดสอบ Bigbike ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณไปลองสมรรถนะของรถ Bigbike แบรนด์พรีเมียมอย่าง MV Agusta กับเจ้า Brutale 800 Dragster ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในงาน Big Motor Sale ซึ่งมันจะหล่อโดนใจนักเลงสองล้อขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่ง Brutale แปดร้อย Dragster คันนี้จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับรถ Brutale แปดร้อย ที่นำมาปรับโฉมใหม่ให้กลายเป็นรถ Bigbike ที่มีดีไซน์ฉีกกรอบรถ Naked เดิมๆ ซึ่งถ้ามองจากด้านหน้าอาจดูไม่ต่างจากเดิมมากนัก เพราะมันจะมีจุดที่แตกต่างหลักๆอยู่ที่ด้านท้าย ด้วยบั้นท้ายที่สั้นและโล่ง แนว Dragster ที่ให้ความสปอร์ตได้อย่างเต็มพิกัดประกอบกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แถวเรียงตรงขอบด้านข้างทั้งสองฝั่ง และไฟเลี้ยวหลังซึ่งถูกยกไปวางที่ตำแหน่งบังโคลนล้อหลังแบบเดียวกับ Rivale ที่ทำให้มันดูเด่นและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น และที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างคือ คันนี้ได้ติดตั้งท่อแต่งจากสำนักซีโร่พร้อมกาดท่อคาร์บอนไฟเบอร์มาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าหล่อแบบครบสูตรจริงๆรวมถึงล้อแม็กลายสิบก้านสีดำ ซึ่งทางด้านหลังได้ปรับให้มีขนาดกว้างขึ้นเป็น หก นิ้วพร้อมยางหน้ากว้าง สองร้อย มิลลิเมตร ของ Pirelli รุ่น Diablo Rosso ทู ซึ่งต่างจาก Brutale แปดร้อย ที่สวมยางหลังกว้างแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ด้วยความสูงของเบาะที่ แปดร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้ขี่ที่มีส่วนสูงไม่มาก สามารถยืนคร่อมตัวรถได้เต็มเท้า ส่วนน้ำหนักตัวนั้นจะเท่ากันกับ Brutale แปดร้อย และ หกเจ็ดห้า คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม พร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่จุได้ สิบหกจุดหก ลิตร สำหรับมาตรวัดแบบจอ แอล ซี ดี นั้นจะมีตัวเลขบอกความเร็วเป็นแบบดิจิตอล และมีวัดรอบเป็นแบบสเกลในแนวนอน วางอยู่ที่ขอบด้านบน โดยมีตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์อยู่ทางซ้าย พร้อมตัวอักษรภาษาอังกฤษบอกโหมดการขับขี่หรือ Engine Map ที่มีทั้งหมด สี่ โหมด โดยมีสเกลความร้อนอยู่ที่ฝั่งขวา และยังมีลูกเล่นอย่างนาฬิกาจับเวลา รวมถึงสวิตช์ปรับค่า Traction Control และปุ่มเปิดปิดระบบ เอ บี เอส มาให้ได้อีกด้วย ส่วนในด้านของขุมพลังนั้น Brutale แปดร้อย Dragster คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบเรียงอันเป็นเอกลักษณ์ของค่าย MV Agusta ที่หยิบเอาบล็อก เอฟ สาม แปดร้อย ความจุ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สิบสอง วาล์ว ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด แปดสิบสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที โดยทางผู้ผลิตได้เคลมตัว top speed ไว้ถึง สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะแรงสุดๆแล้ว คันนี้ยังพ่วงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และอุปกรณ์เสริมสมรรถนะมาให้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นระบบการควบคุมเครื่องยนต์ เอ็ม วี ไอ ซี เอส ที่สามารถปรับ Riding Mode ถึง สี่ โหมด คือ Sport Normal Rain และ Custom ซึ่งจะเป็นโหมดที่ควบคุมด้วยคันเร่งไฟฟ้าแบบ Ride by Wire ที่จะช่วยปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ที่แตกต่าง และยังมี Traction Control ที่ปรับได้ถึง แปด ระดับ รวมถึงตัว Quick Shifter ซึ่งได้ติดตั้งมาให้เพื่อช่วยให้สามารถเข้าเกียร์ได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้น ที่สำคัญ คันนี้ได้ติดตั้งท่อแต่ง Zero เพื่อช่วยเพิ่มสมรรถนะ ซึ่งทันทีที่สตาร์ทเครื่องยนต์คุณจะพบกับเสียงทุ้มๆที่ดังกระหึ่ม เพียงแค่เบิ้ลคันเร่ง ทุกคนก็พร้อมใจกันหันมามองทันที และเมื่อขับขี่ในรอบเครื่องที่สูงขึ้น เสียงก็จะออกแนวทุ้มปนแหลม คล้ายกับเสียงรถซูเปอร์คาร์ที่กำลังแล่นผ่านอย่างรวดเร็ว ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนั้นทำได้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับการวิ่งทางไกล ซึ่งใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นมาต่อที่ Handling ซึ่งใช้ระบบการสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คอัพ telescopic หัวกลับมาโซชิ ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่สามารถปรับ rebound ได้ทั้งโช้คและสปริง ด้วยการขันที่หัวโช้ค ส่วนด้านหลังเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยว ที่พ่วง sub tank ของ ซาส ซึ่งสามารถปรับตั้งค่าได้เต็มพิกัด พร้อม swing arm หลังเดี่ยวแบบอลูมิเนียม ซึ่งให้การขับขี่ที่ลงตัว โดยไม่ต้องปรับค่าใดๆเพิ่ม สำหรับการขับขี่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แต่เมื่อขับขี่ในเมืองอาจจะดูแข็งไปนิด จากช่วง rebound ที่สั้นแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่ firm และมั่นคงหนักแน่น ก่อนจะปิดท้ายด้วยระบบเบรก ซึ่งด้านหน้าเป็นแบบจานดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียล สี่ ลูกสูบจาก Brembo ส่วนด้านหลังใช้จานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบจาก Brembo เช่นกัน พร้อมระบบ เอ บี เอส จาก Bosch ถึงแม้จะไม่ใช้คาลิปเปอร์ monoblock ที่ดูหล่อและเปี่ยม สรุปแล้ว Brutale แปดร้อย Dragster คันนี้ถือเป็นรถ Naked Dragster ที่หล่อและโดดเด่นสะกดทุกสายตาที่สุดอีกคันหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าคุณจะขี่ไปไหนรับรองว่าต้องมีแต่คนเหลียวมอง ประกอบกับ handling เลิศๆไม่ว่าจะเป็นตอนซิ่งที่ความเร็วสูง หรือจะขับขี่ในเมืองที่พอซอกแซกได้ไม่ยากจากช่วงล่าง firm ๆกับสรีระที่สมส่วนลงตัว นี้ยังไม่พูดถึงเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาให้อีกเพียบ กับความแรงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้า และ torque หนักๆ ซึ่งให้สมรรถนะที่ขับสนุกเร้าใจไม่แพ้รถซูเปอร์คาร์ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รวบรวมไว้ในผลงานระดับ Masterpiece คันนี้เป็นที่เรียบร้อย รอผู้ที่หลงรักบิ๊กไบค์และชื่นชอบในความแตกต่างที่เหนือระดับ รับรองเลยว่าเจ้า Brutale แปดร้อย Dragster คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนค่ะ